สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ <laughs> คุณยายกำลังสิไปสวนนะคะก็เลยแวะเขามาหาพี่มาหาน้องเนื่องจากว่าเมื่อคืนอู้ยพี่น้องบ่ได้หลับบ่ได้นอนนะคะ อืมเฟซบุ๊กคุณยายถูกกวนนะคะ ถูกกวนจากพวกโรคจิตนะคะ คุณยายก็เลยมื้อนี้ก็เลยทำการปิดนะคะเฟซ ปิดเฟซนะคะแล้วก็เปิดเฟซใหม่เด้อบอกพี่บอกน้องนะคะ บอกผู้ใดนะคะที่เคยเป็นเพื่อนกับคุณย่านะคะ คุณย่าเปิดเฟซใหม่นะคะ เปิดเฟซบุ๊กใหม่ค่ะ คุณย่าทักไปก็รับคุณย่าได้เด้อ <laughs> โอ้ยพี่น้องเลยนะคะ เขามาบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนนะคะ ติ้งแตงติ้งแตงจนว่าปิดนะคะเมื่อคืนนี่ ปิดนะคะเฮ็ดคลิปบ่แล้ว เพราะว่าอันผู้เพิ่นนั่นเฮาปิดพอเฮาปิดเครื่องนั้นแม่นบ่มันก็สิลังเข้ามาเครื่องที่คุณยายเฮ็ดคลิปนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้อ่าระบบทั้งหมดนะคะ มันตัดนะคะ มันตัดคุณยายก็เลยเมื่อคืนนี่ก็เฮ็ดคลิปบ่แล้วนะคะ ก็เลยนอนซะเลย อืมกำลังว่าสิอืม กำลังว่าสิออกไปสวนนะคะมื้อนี้สิออกไป อ่าสิออกไป ใส่ปุ๋ยพริกนะคะให้มันแล้ว ที่อากาศพี่น้องนะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเวลาจากโมงเดี๋ยวคุณยาบึงซะก่อนนะคะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าสิออกไป <laughs> เพิ่งเดซี่มันนอน สิออกไปนะคะสิออกไป อ่าใส่ปุ๋ยพริกซะก่อนนะคะพี่น้อง ก็เลยบอกพี่บอกน้องนะคะ เดี๋ยวคุณย่า เดี๋ยวสิสร้างเฟซใหม่ซะก่อนนะคะ แล้วก็จะแอดเฟซเพื่อนเพื่อนเก่าๆนะคะผู้ใดเป็นหมู่คุณย่านะคะหมู่เก่าๆก็ทักกันเข้ามานะคะ เพราะว่าคุณย่าสิใส่อัน อ่าสิบ่ใส่แล้วนะคะเฟซตัวนี้มันกวนคักโพดนะคะเมื่อยเมื่อยพี่น้องนะคะคุณย่าปิดทั้งมัน อ่า บล็อกเฟซบล็อกกันแล้วนะคะสองเครื่องกับบล็อกกันแล้วนะคะ Messenger คุณย่ากับบล็อกกันแล้วก็ยังแปลกเข้ามาได้อยู่นะคะกับบ่รู้คือกันมันเหตุไหนเฮาสุขภาพจิตบ่ดีคุณย่าก็บ่อยากใส่คำหยาบนะคะต่อไปนี่สิบ่ใส่คำหยาบทาง Facebook นะคะใส่คำหยาบย่ำใดนะคะอ่าผู้ติดตามก็ลดลง <laughs> โอ้ยปวนสุขภาพจิตขนาดเลยนะคะฟังเพลงก็ฟังบ่ได้พี่น้องอยากฟังเพลงที่เฮาสิเคยฟังนี่จังซี่ก็ฟังบ่ได้นะคะอยากอ่อนอยากคุยกับหมู่เฮาก็อ่อนบ่ได้นะคะเออเนื่องจากว่าเพิ่นก็ติ้งแต่งติ้งแต่งพอเห็นเฮาอ่อนจังซี่นะเพิ่นก็สิคิดว่าเฮาสะอ่อนเพิ่นจะบ่คิดสะอ่อนเลยเด้อันพวกโรคจิตนี่สิบอกซะนะคะ อืมคุณย่าก็บ่อยากเว้าอีหยังมากมายบ่แม่นจังอื่นดอกยันฮอดบุพการีเพิ่นนะคะว่าอยากเว้านะคะพี่น้องอย่าเข้ามาเถาะประมาณโรคจิตเนี่ยท่ออันกับสแกมเมอร์นี่ก็พอแห้งแล้วนะคะแต่ว่ามื้อนี้มาในอารมณ์หยังเลือดบ่ไปลมบ่มาเด้มื้อนี้ศูนย์นะคะเข้ามาเพราะว่าอารมณ์ศูนย์เออก็เลยเขามาเว้าน้ำพี่น้ำนองแค่นี้ละไปละสิไปหาเฮ็ดเวียกนะคะมื้อนี้เด้อไปซะก่อนนะคะจ้าบ๊ายบาย